สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนนะคะก็ต่างได้มีการติดตามกันอย่างตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้เลยว่าก็ได้มีการอัปเดตวันปิดวงนะคะสำหรับฤดูกาลที่สามของหมอลำเสียงวิหกเนี่ยออกมาก็ทำเอาหลายๆคนก็ต่างตื่นเต้นรอคอยอยู่เหมือนกันว่าวันปิดวงเนี่ยนะคะจะออกมาเป็นแบบไหนก็เหมือนว่ามีการอัปเดตแขกรับเชิญนะคะทีมงานแล้วก็ความสนุกสนานในงานออกมานะคะก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนต่างรอติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้เลยแต่เหมือนว่าก็จะมีอีกหนึ่งความพิเศษนะคะสำหรับครั้งนี้สำหรับบอสนกพงศกรที่ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะก็เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยตั้งใจที่จะทำเพื่อแฟนๆนะคะแล้วก็ตอบแทนแฟนๆที่แบบว่ารักแล้วก็สนับสนุนในตัวของบอสนกแล้วก็แฟนๆนะคะที่สนับสนุนในวงหมอลำเสียงวิหกเนี่ยมาโดยตลอดนั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นกัน แล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะบอสนกเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการโพสต์เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะถึงความพิเศษในครั้งนี้ที่เขาเองเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าแบบตั้งใจมากๆที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะสำหรับแฟนคลับของบอสนกพงศกรแล้วก็เรียกได้ว่าแฟนคลับของบอสนกเนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยหลายๆคนนะคะก็หลงรักนะคะในตัวของบอสนกนะคะแล้วก็ความเป็นนกพงศกรนั่นเองโดยครั้งนี้นะคะบอสนกได้มีการโพสต์นะคะว่าอ่านให้ละเอียดก่อนเข้ากลุ่มไลน์นะครับสวัสดีครับนกมีข่าวดีมาบอกใครที่จะมาวันปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชิญพี่ๆแม่ๆน้องๆเข้ากลุ่มไลน์รถทัวร์คนรักพงศกรไว้ได้เลยนะครับเฉพาะคนที่จะมาคนที่จะมาเท่านั้นนกมีของขวัญที่ระลึกน่ารักน่ารักมอบให้ตามจำนวนคนที่จะมาเท่านั้นครับเฉพาะคนที่จะมาเท่านั้นและภายในงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานกมีให้บริการส้มตำและขนมจีนน้ำยาฝีมือนกเองตำสดๆให้กินเลยครับเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มรถทัวร์เท่านั้นนะครับพร้อมแล้วเรามาไปกันเลยครับกดลิงก์ด้านล่างเลยประมาณนี้นะคะบอสนกก็ได้มีการแบบว่ามีลิงก์ไลน์สำหรับแฟนๆที่จะมาในวันปิดวงก็เชื่อว่าน่าจะเยอะอย่างแน่นอนนะคะสำหรับแฟนๆที่รักนกพงศกรนะคะครั้งนี้เขาก็ตั้งใจที่จะทำเซอร์ไพรส์นี้เนี่ยนะคะเพื่อแฟนๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแบบตั้งใจมากๆเราก็จะได้เห็นกันนะคะสำหรับความพิเศษในครั้งนี้นะคะของบอสนกพงศกรยังไงก็มารอติดตามแล้วก็รอส่งกำลังใจนะคะให้กับทางบอสนกพงศกรกันได้นะคะก็เชื่อได้เลยนะคะว่างานในครั้งนี้เนี่ยนะคะยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็จะได้เห็นรวมพลคนรักบอสนกเนี่ยมาให้กำลังใจในวันปิดฤดูกาลเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะว่าครั้งนี้นะคะบอสนกเองนะคะเขาเนี่ยก็ได้มีการออกมา พูดถึงนะคะสำหรับความพิเศษแล้วก็ความตั้งใจที่เขาเนี่ยจะมอบให้กับแฟนๆในครั้งนี้นะคะยังไงก็มารอติดตามกันแล้วก็บอสนกพงศกรเองนะคะเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าตอนนี้ก็แบบว่ามีความเป็นกันเองแล้วก็แบบว่า friendly กับแฟนๆมากๆแล้วเราก็ยังได้เห็นเบื้องหลังนะคะต่างๆผ่านทางแฟนเพจของบอสนกที่มักจะมีการออกมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆแล้วก็ออกมาอัปเดตอยู่ตลอดนั่นเองยังไงก็มารอติดตามกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้มีการมาพูดถึงแล้วก็ความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในวันปิดฤดูกาลหรือว่าวันปิดวงของหมอลำเสียงวิหกนั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ